สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะคะพบกันเป็นประจำทุกค่ำวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรนะคะประเด็นถอดสลักในคืนนี้น่าติดตามเป็นอย่างมากค่ะคุณผู้ชมเราจะมาเกาะติดกันเกี่ยวกับเรื่องราวของคดีปราสาทเขาพระวิหารนะคะซึ่งล่าสุดตามข่าวที่ผ่านมาหลายท่านคงจะทราบกันดีว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ศาลโลกเองนะคะก็ได้มีการนัดฟังคำตัดสินด้วยเพราะฉะนั้นค่ะผลของคดีจะออกมาในรูปแบบใดรวมไปถึงไทยเราเองนั้นจะมีโอกาสชนะในคดีนี้ได้หรือไม่ดังนั้นวันนี้นะคะเราจึงได้มีโอกาสนะคะเรียนเชิญผู้ที่เป็นหัวหน้านะคะคณะของทีมทนายในการต่อสู้คดีนี้กันมาร่วมพูดคุยเพื่อที่จะบอกถึงความชัดเจนในคดีนี้รวมไปถึงคาดเดาดูผลการตัดสินของศาลโลกในเบื้องต้นด้วยนะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะท่านดรวีรชัยพลาไสยนะคะเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์และหัวหน้าคณะทนายคดีปราสาทพระวิหารสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องฮอตจริงๆนะคะก่อนที่เราจะไปไปติดตามดูนะคะในประเด็นอื่นๆที่มีคำถามเนี่ยส่งกันเข้ามาเยอะแยะมากมายแล้วก็ยังคงเป็นคำถามที่ค้างคาใจกับพี่น้องประชาชนอยู่อยากจะให้ท่านเล่านะคะในส่วนของคดีนี้
ครับ ครับ
โดยพอสังเขปในเบื้องต้นสักนิดหนึ่งค่ะตั้งแต่เราเริ่มทำคดีมา
ครับ ก็ในปีเอ่อคศสองพันสิบเอ็ดนะฮะ
ค่ะ
เอ่อทางกัมพูชาก็ได้ไปยื่นคำร้องขอให้ศาลตีความคำพิพากษาของศาลโลก ในปีคศหนึ่งเก้าหกสอง
ค่ะ
ซึ่งในสมัยนั้นศาลก็ได้ตัดสินให้ปราสาทพระวิหารอยู่ใต้อธิปไตยกัมพูชาคือเป็นของเขาไป
ค่ะ
ให้ไทยนะฮะถอนกำลังออกมาจากบริเวณใกล้เคียงปราสาท และสามให้คืนวัตถุโบราณ กัมพูชาก็มาขอให้ตีความว่า บริเวณใกล้เคียงปราสาทเนี้ย นะฮะต้องกำหนดโดยเส้นเขตแดน
อืม
และต้องเป็นไปตามเส้นเขตแดนบนแผนที่เราเรียกกันว่าหนึ่งต่อสองแสน
ค่ะ
นะฮะซึ่งกัมพูชาเขาเรียกแผนที่ภาคผนวกหนึ่งเพราะว่าผนวกคำฟ้องของเขาในคดีเก่าเลย
ค่ะ ค่ะ
เป็นภาคผนวกคำฟ้องที่หนึ่ง แต่ไม่ได้มีผนวกคำพิพากษาอันนี้ต้องต้องย้ำนะฮะ
ค่ะ
กัมพูชาเขาบอกว่าบริเวณใกล้เคียงต้องเป็นไปตามเส้นบนแผนที่นั้น ตามที่เขาถ่ายทอดและเข้าใจในปัจจุบัน ซึ่งก็คือเป็นพื้นที่ประมาณ สี่จุดหก
ค่ะ
ตารางกิโลเมตรที่เราพูดกันนั่นแหละครับ
ค่ะ
ก็ศาลก็เลยรับก็รับไว้นะและศาลก็กำหนดเออกัมพูชาขอมาตรการชั่วคราวด้วยใน เวลาเดียวกันศาลรับไว้แล้วเดือนกรกฎาคม ก็ออกมาตรการชั่วคราวมากำหนดเขตปลอดทหาร
ค่ะ
เขตนี้ก็ยังคงอยู่จนทุกวันนี้แต่ว่าก็จะต้องหมดสลายไปเมื่อออกคำพิพากษาในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกา
อืม
เสร็จแล้วหลังจากนั้นศาลก็กำหนดให้มีการส่งข้อเขียนฝ่ายละสองรอบ
ค่ะ
แล้วก็มีการให้การด้วยวาจาในเดือนเมษายนปีนี้
ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ที่ผ่านมา บัดนี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนหมดแล้วศาลก็จะตัดสินแล้วครับ
ค่ะ ในช่วงที่เรานะคะได้ไปให้ถ้อยคำวาจาในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็โอ้โห
ครับ
หก เดือนแล้วล่ะนี่นะคะ
ครับครับ
ตอนนั้นเนี่ยเรามีความมั่นใจมากน้อยขนาดไหนหลังจากที่เราเองได้ให้ถ้อยคำวาจาในเรื่องราวของรายละเอียดต่างๆไปแล้วค่ะ
ครับ คือ จะต้องตอบอย่างนี้ครับว่าเรามีความเชื่อมั่นว่าเราได้ทำทุกอย่าง
ค่ะ
เท่าที่จะทำได้แล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาฝรั่งคือไม่มีหินก้อนไหนที่เราไม่พลิกดูเราพลิกดูหมด เราตรวจสอบเอกสารทุกอย่างเราค้นคว้าทั่วโลก
ค่ะ
นะครับทั้งเอกสารที่เพิ่งเปิดเผยออกมาใหม่ นะครับและเอกสารเก่าซึ่งอาจจะยังไม่เคยมีใครพบ
ค่ะ
นะฮะเสนอเอกสารไปยังศาลรวมทั้งคำให้การด้วยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าหน้า
ทั้งในแง่ของกฎหมายและประวัติศาสตร์
คือทุกอย่างจะถือเป็นหลักฐานทางกฎหมายหมด
ค่ะ
อาจจะเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์เอกสารทางวัฒนธรรมอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นหลักฐานทางกฎหมายพร้อมกับคำให้การเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย กว่าหน้านะครับเราเสนอไป เพราะฉะนั้นเราเรามีความเชื่อมั่นว่าเราทำทุกอย่างแล้ว แล้วเราก็ค้นพบหลักฐานต่างๆมากมายนะครับ
ค่ะ
ก็คือแค่นี้แหละครับจะตอบนะฮะเราคงจะไม่ไปถึงขั้นว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ
ค่ะ นะ แต่ว่าทีมทนายทุกท่านก็ทำหน้าที่ด้วยสุดความสามารถละอย่างเต็มที่จริงๆ
ครับ ครับ
ในหลากหลายช่องทางที่เราเนี่ยจะมีโอกาสใช่ไหมคะอ่า
ครับครับ
ทีนี้นะคะมาพูดถึงหลังจากที่ช่วง หก เดือนนะคะช่วงระหว่างที่เราได้ให้ค่อยถ้อยแถลงไปในช่วงเดือนเมษายน
ครับ ครับ ครับ
หลังจากนั้นเองค่ะ เราได้มีการดำเนินการในส่วนของสิ่งใดอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับ ครับมีครับมีไม่ได้หยุดเลยครับไม่ได้หยุดเพราะว่าจริงๆแล้วเราคาดคะเนไว้ตั้งแต่ต้นว่าน่าจะมีคำพิพากษาออกมาในช่วงปลายตุลาต้นพฤศจิกา
ค่ะ
นะครับที่ที่มีข่าวออกมาอาจจะงงๆกันช่วงก่อนหน้านี้เป็นเรื่องคาดคะเนทั้งนั้น
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ออกมาตามที่เราได้ประเมินไว้เดิมนั่นแหละ
ตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะจะเป็นต้นปีหน้า
อ๋อเป็นการคาดคะเนโดย
อ๋อ ค่ะ
เกิดจากว่ามีคดีซ้อนเข้ามาอะไรต่างๆเดาเอาจากมีผู้เดาเอาจากตารางของศาล
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคาดคะเนว่าประมาณหกเดือนหลังตัดสินเนี่ยน่าจะออกมาเพราะฉะนั้นเราก็วางแผนทำงานของเรามาตลอดแล้วนะไม่ได้ไม่ได้ประหลาดใจหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นอันนี้พี่น้องประชาชนต้องสบายใจได้
ค่ะ
สิ่งที่เราทำก็มีสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเรานำเอกสารทั้งคำให้การวาจาลายลักษณ์อักษรออกมาเผยแพร่ แล้วก็อธิบาย
ค่ะ
ทำสรุปมีสั้นมียาวเข้าใจง่ายเข้าใจยากเขาไหนชอบก็ไปอ่านของจริงเลย
ค่ะ
บนเว็บไซต์อะไรต่างๆ เอกสารทุกชิ้นเขาเขียนทุก อักษร โปร่งใสเปิดเผยหมดให้ให้ให้แล้วให้ให้ประชาชนศึกษาแล้วเราก็มีคอยมีกระบวนการให้ความให้ให้ให้ความกระจ่างเป็นระยะ
ค่ะ
ทั้งจัดสัมมนาไปพบผู้คนผมก็เดินทางคนกระทรวงต่างประเทศก็เดินทางไปตามที่ต่างๆร่วมกับส่วนราชการอื่นๆที่ร่วมต่อสู้คดีนะฮะซึ่งมี
อืม ค่ะ
หลายหน่วยราชการมากไม่ใช่เฉพาะกระทรวงต่างประเทศ อันนั้นคือส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือการเตรียมการว่าเราจะ เผชิญกับสถานการณ์อย่างไรเมื่อมีคำตัดสิน ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นการประชุมของส่วนราชการต่างๆโดยทางรัฐบาลพณท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย เข้ามาดูเอง
ค่ะ
ท่านนายกท่านประชุมเอง ครั้งสุดท้ายก็เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็ท่านก็ได้กำชับ ให้ ไปศึกษาเพิ่มเติมอีกเรื่องทางแนวทางต่างๆ ว่าจะออกทางไหนแล้วเราจะทำยังไงแล้วท่านก็กำชับว่าคงต้องประชุมอีกครั้งหนึ่งก่อนวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ อืมนะคะเพื่อที่จะติดตามดูความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะคะทีนี้นะคะก็มีข่าวออกมาบอกว่าแนวทางในการตัดสินเนี่ยมันน่าจะออกมาในรูปแบบของสี่แนวทางด้วยกัน
ครับครับ ครับครับ
อยากจะให้ท่านทูตได้อธิบายถึงสี่แนวทางนี้ว่ามันมีผลดีแล้วก็ผลเสียอย่างไรให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบค่ะ
ครับ คือที่ปรึกษากฎหมายของผมเนี่ยนะฮะที่เห็นหน้ากันในจอแล้วทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมนั่งประชุมกันก็ เราก็คิดว่าออกมาได้สี่แนวทางหลักๆทางที่หนึ่งคือศาลท่านตัดสินว่าไม่มีอำนาจ หรือบอกมีอำนาจแต่ก็ไม่มีประเด็นให้ตีความ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็ คู่ต่อสู้ก็ก็แย้งกันอยู่ตรงนี้คือเราบอกว่าศาลไม่มีอำนาจเพราะว่ากัมพูชา ฟ้องคดีนี้จริงๆไม่ใช่คดีตีความ ไปฟ้องเรื่องที่นอกคดีเก่า
ค่ะ
คือเรื่องเขตแดนเพราะนั้นมันมันมันอยู่นอกประเด็น อำนาจของศาลมีแค่ตีความเพราะนั้นศาลไม่มีอำนาจที่จะตีความ อำนาจตีความคำพิพากษาเก่าอะแต่เท่าที่ฟ้องอย่างนี้ไม่มีอำนาจเพราะเกิน
ค่ะ
เอ่อแล้วนอกจากนี้เราก็บอกไม่มีข้อเห็นแย้งระหว่างคู่กรณีเพราะว่าไทยปฏิบัติแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหก กัมพูชาก็ก็ยอมรับแล้วเพิ่งจะมาเริ่มเป็นเรื่องเมื่อไม่นานนี้
ค่ะ
แต่กัมพูชาเขาก็บอกเขาไม่เคยยอมรับเลยนะแล้วก็
อืม
มีข้อขัดแย้งแล้วก็เขาไม่ได้ฟ้องเรื่องเขตแดน
ค่ะ
อันนี้ก็แย้งกันอยู่อย่างนี้
ค่ะ
ก็มีทางเป็นไปได้ว่าศาลจะออกบอกว่าศาลบอกไม่มีอำนาจ ถ้าศาลออกงี้ก็จบหยุดหยุดหมด
ค่ะ
แต่ถ้าศาลบอกมีอำนาจก็จะก้าวไปสู่ ความเป็นไปได้อื่นๆที่เหลือ นะฮะ
ค่ะ
ความเป็นไปได้ที่สองก็คือศาลก็ตัดสินให้ตามที่กัมพูชาขอ ก็คือตัดสินว่าคำพิพากษาปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าเนี่ย ได้ตัดสินไว้ ว่าเส้นเขตแดนต้องเป็นไปตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อืมอันนั้นก็
ซึ่งเป็นขอบเขตของบริเวณใกล้เคียงนะฮะ
ค่ะ
และต้องเป็นไปอย่างที่กัมพูชาถ่ายทอดในวันนี้อีกด้วย
อ๋อ
นะฮะ ซึ่งอันนี้เราก็ต่อแต่ประเด็นนี้เราก็ต่อสู้ว่ากัมพูชาหนึ่งบริเวณใกล้เคียงมันไม่จำเป็นต้องกำหนดโดยเส้นเขตแดน
ค่ะ
สองศาลไม่ได้ตัดสินเรื่องเขตแดนในสมัยนั้น สามกัมพูชาในสมัยก่อนสมัยคดีเก่า ก็ไม่ได้ถ่ายทอดเส้นบนแผนที่นั้นน่ะเหมือนอย่างที่เขาถ่ายทอดในปัจจุบัน
อืมค่ะ
ที่กัมพูชาถ่ายทอดในสมัยนู้นน่ะเป็นพื้นที่เพียง ศูนย์จุดสามห้า ตารางกิโลเมตร
ค่ะ
วันนี้ที่เขาถ่ายทอดเป็นถึง สี่จุดหก
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งมันก็มีความคลาดเคลื่อนมันก็มีความไม่ตรงกัน
ใช่ครับก็คือสิ่งที่เขาขอวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาขอในวันโน้นเพราะนั้นอันนี้ไม่ใช่ตีความมัน
ค่ะ ต่างกรรมต่างวาระกันไปเนี่ยนะคะ
ก็ <laughs> เปลี่ยน ก็ก็เปลี่ยนไปพูดง่าย
ค่ะ นะคะ
<laughs> ครับ ทางเป็นไปได้ที่สามคือศาลตัดสินตามที่เราขอ
ค่ะ
คือ เราไม่จะว่าเราขอก็ไม่เชิงตามที่เราชี้ศาลว่ามันควรจะเป็นเพราะคนที่ขอคือโจทย์นะเราเราไม่ได้เป็นโจทย์เราชี้ศาลว่ามันควรจะเป็นว่าบริเวณใกล้เคียงปราสาทมันต้องเป็นไปตามเส้นมติคณะรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยห้า ที่เราได้ ล้อมรั้วลวดหนามให้เขาไปแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเราเห็นว่าตรงกับพื้นที่ที่กัมพูชาเรียกร้องในคดีเดิม ต่างกันก็เพียง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ตารางกิโลเมตรซึ่ง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ตารางกิโลเมตรนั้นกัมพูชาได้ยอมรับไว้แล้วสมเด็จศรีหนุทรงตรัสไว้ว่า ไม่กี่เมตร
ค่ะ
และไม่สำคัญแล้วก็ผู้นำกัมพูชาอื่นๆก็ก็แสดงท่าทีเดียวกันและเป็นเวลา สี่สิบ กว่าปีกัมพูชาไม่เคยไปขอร้องเรียนบังคับคดีว่าไทยไม่ปฏิบัติเลย
ซึ่งมันก็ล่วงเลยมานานมาก
ก็คือพูด พูดง่ายๆคือบ่นแต่ไม่ไปแจ้งตำรวจพูดง่ายๆเลยนะพูดตรงไปตรงมาแบบภาษาง่ายๆเพราะเราก็บอกว่าอันนี้ก็น่าจะถูกต้องแล้วควรจะตัดสินให้เรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ย <coughs> ตัวครับ
ค่ะ อันนี้คือในส่วนของ
<coughs> แนวทางที่สาม
สาม แนวทางนะคะ
ครับ อันนี้ก็มีแนวทางที่สี่
ค่ะ
ทางที่สี่เนี่ยจะไม่ใช่พื้นที่ไม่ใช่เรื่องกำหนดพื้นที่ไม่ใช่เรื่องกำหนดเส้นแต่เป็นเรื่องคล้ายๆออกกลางๆในเรื่องของหลักการ ทางกฎหมายคือศาลจะให้คำอธิบายว่าคำพิพากษาปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยหมายความอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ สถานะทางกฎหมายของแผนที่เป็นอย่างนี้
ค่ะ
เส้นนี้มีสถานะอย่างไรเสร็จแล้ว บนพื้นฐานอันนี้ก็ไปเจรจากันเอง
ค่ะ
นะก็เป็นไปได้นะซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบที่เรียกว่าออกกลางๆนะครับ
ค่ะ นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าใน สี่ นะคะ คำตัดสินซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาด้วยรูปแบบใดก็คงจะต้องไปรอลุ้นกันอีกทีวันที่ สิบเอ็ด
ครับ
เดือนหน้านี้นะคะซึ่งแน่นอนว่าคำตัดสินของศาลโลกเนี่ยเป็นอันสิ้นสุดถูกไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
อุทธรณ์ไม่ได้ครับ
ค่ะ อุทธรณ์ไม่ได้แล้ว
ครับแล้วก็มีผลผูกพันตามกฎหมาย กฎหมายนั้นก็คือ กฎบัตรสหประชาชาติที่เราเป็นสมาชิกอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ทีนี้มันก็มีเสียงสะท้อนออกมานะคะว่ามีการคาดการณ์แน่นอนอยู่แล้วล่ะ หลายคนก็อาจจะต้องมีความตื่นตัวกับกระแสข่าวนี้นะคะ แล้วก็มีความกังวลกับกระแสข่าวนี้ว่าไม่แน่ไทยเราเนี่ย
ครับ
อาจจะออกมาสองแบบก็คือไม่เจ๊าก็เจ๊งนี่นะคะ
ครับ
ท่านมีความคิดเห็นยังไงคะในประเด็นนี้
ครับ ครับผม พูดมาตลอด
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มทำคดีว่าผมไม่มองเรื่องแพ้เรื่องชนะ
ค่ะ
นะเราอย่าไปมองอย่างนั้นมองว่าเป็นโอกาส ที่เราจะได้แก้ปัญหานี้ทีให้ถาวร การที่กัมพูชาเข้าไปฟ้องเนี่ยนะแล้วก็พลิก
ค่ะ
ถ้าจะมองว่าวิกฤตแล้วก็พลิกให้เป็นโอกาสที่จะร่วมกันแก้ให้จบสิ้นไป นะฮะแต่ไอ้การแก้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่า จะแก้อย่างไรก็ได้มันก็ต้องดู ข้อบทกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่านี่เป็นคดีตีความไม่ใช่คดีใหม่จะไปฟ้องอะไรเพิ่มใหม่อย่างที่เขาทำนี่มันก็ไม่ถูก
ค่ะ
อย่างไรก็ตาม เอ่อก็หวังว่าสิ่งที่ไม่ถูกจะได้รับการแก้ไขโดยศาล และเมื่อนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสให้เรานำสันติภาพสันติสุขมาสักที
ค่ะ
จะได้อยู่กันอย่างสบายนะแล้วก็จะเป็นประชาคมอาเซียนกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ นะคะ คือพูดง่ายๆว่าจะได้มีความชัดเจนกัน
ครับ
อาจจะเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการพัฒนาประเทศร่วมกัน แล้วก็พื้นที่ดังกล่าวร่วมกันก็เป็นได้
ครับ เป็นได้อย่างยิ่งครับเพราะว่าเรื่องพัฒนาร่วมพื้นที่เนี่ยจริงๆเป็นความคิดของไทยมาตั้งแต่จะสิบปีแล้ว
ค่ะ
กัมพูชาเนี่ยไม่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 ต้องการพูดง่ายๆอยากจะทำคนเดียวผมคิดว่านั่นแหละคือต้นตอแห่งปัญหาถ้ากัมพูชาพัฒนาพื้นที่นี้ร่วมกันซะแล้วเรื่องเขตแดนค่อยมาว่ากันอีกลูกหลานอันนี้ก็ป่านนี้รวยกันไปแล้วครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอไปฟ้องนี่ก็เลยยิ่งคาอยู่นี่แหละครับ
อ่านะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านทูตกันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน ลุ้นรถรวยทองร้อยวันร้อยรางวัลกับบัตรออมสินโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า